อยากเห็นอยากเทจะเจอว่าที่สุด แมสดากอนมาแล้วครับผมมังกรสุดเท่ที่ผมต้องการมันชื่ออันนี้เอ่อยู รูตะยูรูยะ รูยู อะไรวะ ยูตรอน ยูรูตอนไอไอมันเป็นไอตัวนั้น รูตรอนยู ยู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 นี่แหละรู ตะยูอ่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นมันเป็นแบบมันมันเหมือนเป็นแบบ ไอ้นี่น่าจะเป็นคนญี่ปุ่นนะเพราะมันเป็นมังกรคนจีนดิคนจีนคนจีน อ่านไม่ออกท่านผู้ชมช่วยแปลให้ผมหน่อยผมอายุแค่แปดเอง ชิ้นส่วนมีคนน้อยเลยตอนนี้ อันนี้ก็เป็นแพ็คที่หนึ่งแพ็คที่สอง ข้างหลังมันจะเป็นแบบนี้ โคตรเท่เลยตัวเนี้ย ให้อันดับสิบไปเลย ไม่ให้อันดับหนึ่งไปเลย ชิ้นส่วนมันน้อยมากตัวนี้ท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันเร็วนิดหน่อยนะครับผมแกะเร็วนิดหน่อยนะครับผมเมื่อกี้เผลอตัดไป เดี๋ยวขอใส่กล่องแป๊บนึงโอเคเสร็จแล้วแล้วครับ ครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน และสำหรับวันนี้เดี๋ยวเจอกันนะครับผม กอซิลล่าอ้าปากหน่อย เดี๋ยวสำหรับวันนี้เจอกันนะท่านผู้ชม Goodbye อืมเออไอ้มาดีดีวะ ดีดีเออตัวที่ชอบมากเลย บ๊ายบาย